น้องๆเยาวชนจากหลากหลายโรงเรียนแล้วก็หลากหลายจังหวัดนะคะได้มาร่วมกันกับโครงการอบรม Korat Young Blood พลังเลือดใหม่ต่อพลังชีวิตค่ะ ที่ห้องประชุมซานฟรานชั้น 4 ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราช ได้มีการเปิดอบรม โครงการ Korat Young Blood พลังเลือดใหม่ต่อพลังชีวิต โดยนางธินพัฒน์ศิลปะสุวรรณรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธาน พร้อมด้วยนายวิเชียรทองคลี่ ผู้อำนวยการโรงเรียนบุญวัฒนา นักเทคนิคการแพทย์หญิงศิริลักษณ์เพียกขุนทศ หัวหน้าภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 5 จังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทย คุณครูและนักเรียนจากทั้งหมด 17 โรงเรียน ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ ขอนแก่น และนครราชสีมากว่า 200 คนที่เข้าร่วมโครงการนี้ โดยการอบรม Korat Young Blood พลังเลือดใหม่ต่อพลังชีวิต เป็นการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการบริจาคโลหิตให้กับน้องๆนักเรียนในระดับมัธยมศึกษา และนักเรียนในเขตกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรีให้ได้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการบริจาคโลหิต และเป็นแกนนำประชาสัมพันธ์รณรงค์การบริจาคโลหิต ซึ่งจะส่งผลทำให้มีจำนวนผู้บริจาคโลหิตรายใหม่ และจำนวนครั้งของผู้บริจาคเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะได้มีโลหิตสำรองเพียงพอในการใช้รักษาผู้ป่วยต่อไปค่ะ
กิจกรรม Korat Young Blood นะคะ เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆส่งเสริมและสนับสนุนให้น้องๆเนี่ยเป็นผู้ให้ แล้วก็ได้รับให้ความรู้กับน้องๆเด็กรุ่นใหม่ให้เข้าใจถึงการบริจาคเลือด เพราะว่าโคราชของเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่ใหญ่นะคะ แล้วก็การแพทย์ได้ก้าวไกลไปมากๆ แต่เลือดของเราไม่พอ ตอนนี้ก็น้องๆก็เป็นความหวังของเราค่ะ เพราะว่าในโรงเรียนแต่ละโรงเรียน เป็นไซส์ขนาดใหญ่ ถ้าน้องๆได้เข้าไปประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆ และก็ครอบครัวได้เข้าใจถึงการบริจาคเลือดว่ามีเกณฑ์แบบไหนบ้าง ในส่วนหนึ่งของการบริจาคเลือดเนี่ยก็ถือว่าเป็นการตรวจสุขภาพของตัวเองไปด้วยในตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านให้มาบริจาคเลือด แล้วก็ถือว่าเป็นการทำบุญและตรวจสุขภาพด้วยค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆคนนะคะ ถือว่าในสิ่งที่น้องมาทำในวันนี้น้องเป็นผู้ให้ แล้วก็ขอให้ผลบุญในสิ่งที่น้องตั้งใจ มีความคิดที่ดีให้น้องประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็มีความก้าวหน้าต่อไปนะคะ
สำหรับโครงการอบรม Korat Young Blood พลังเลือดใหม่ต่อพลังชีวิต เกิดมาจากความร่วมมือของครู นักเรียน โรงเรียนบุญวัฒนาเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 5 จังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทย ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราช ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์ บริษัท PCN Healthcare จำกัด บริษัทฟิโอออยจำกัด ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับความรู้ในด้านของการบริจาคโลหิต คุณสมบัติของผู้ที่สามารถบริจาคโลหิตได้ การเตรียมตัวก่อนและหลังการบริจาคโลหิต และจะได้เรียนรู้ว่าโลหิตที่เราบริจาคนั้นจะนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างไรบ้าง ผ่านการเล่นเกมที่สนุกสนานแต่ได้ความรู้ เพื่อที่จะนำความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดให้กับคนใกล้ตัว และเพื่อนๆพี่ๆในแต่ละโรงเรียนค่ะ
ก็คือตอนนี้นะคะ จากที่เราไปอบรมแล้วก็ถามจากรุ่นพี่หลายหรือหลาย ๆ คนที่เขาทำงานอยู่ที่ภาคบริการเนี่ยนะคะ ก็เลยได้รู้มาว่า คือช่วงเนี้ยมันจะขาดเลือดเป็นจำนวนมากเลยค่ะ เพราะว่ามันมีคนมาบริจาคน้อยนั่นแหละ ถ้าพูดกันตามตรงนะคะ แล้วก็เลยมีคลังเลือดน้อยมาก เช่นเขาขอ ว่าภาคบริการโลหิตที่5ขอเลือดหน่อยอย่างเงี้ยแต่ว่าภาคบริการโลหิตที่5ก็สามารถให้เลือดได้แค่ประมาณ2 ถึง 20 ถุงอะไรประมาณนี้ค่ะ มันได้ไม่เยอะ เราก็เลยเห็นว่า ถ้ามันแบบ ในเมื่อเลือดมันสำคัญมากต่อชีวิตเราอะต่อคนที่เขาเกิดอุบัติเหตุหรือคนที่เขาต้องการจริงๆอะค่ะเราก็เลยโอเคงั้นเราจัดค่ายดีกว่า ก็เลยแบบโอเคเราจัดค่ายนี่แหละ เพื่อจะได้เชิญชวนน้องๆคนใหม่ๆแล้วก็เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ให้มาโอเคตระหนักรู้กับ งานตรงนี้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้คือสภาวะการขาดแคลนโลหิตนั่นเองค่ะส่วนสำคัญจริงๆก็คือเราก็มีกับ ไปเชิญกับคนที่เขามีความรู้ด้านนี้จริงๆอย่างเช่นนักเทคนิคการแพทย์หรือคนจากภาคบริการโลหิตที่5เนี่ยนะคะแต่ว่าเราก็มีการเล่นถามเพื่อประกอบกันไปด้วยคือให้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆจากการที่เราไปอบรมมาด้วยแล้วก็เพื่อเพิ่มความสนุกสนานให้กับคนที่เข้ามาเข้าร่วมงานของเราค่ะคนที่อยากจะมาบริจาคโลหิตนะคะถ้าเป็นคนที่อายุ17 ปีอย่างเงี้ยยังไม่18นะคะก็ต้องทำใบเหมือนใบขออนุญาตผู้ปกครองก่อนนะคะเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็สามารถบริจาคเลือดได้ตามปกติแต่ว่าต้องผ่านเกณฑ์ก่อนก็จะมีเกณฑ์อะไรต่างๆซึ่งถ้าอยากรู้ก็ <laughs> ต้องมาร่วมจำตรงนี้ของเราด้วยเหมือนกันค่ะแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกเพิ่มเติมก็คือที่จริง การบริจาคเลือดบางคนอาจจะคิดว่ามาบริจาคเลือดเนี่ยจะทำให้เราแบบเลือดจางที่จริงก็คือมันอาจจะมีเลือดจางบ้างนั่นแหละค่ะแต่ว่ามันไม่ได้เลือดจางไปตลอดเลยทีเดียวนะคะมันก็คือเราต้องกินพวก ธาตุเหล็กและธาตุเหล็กไปด้วยค่ะตอนบริจาคเสร็จเขาก็จะให้เป็นยามาใช่ไหมคะก็อยากจะให้กินยาตรงนั้นให้หมดนะคะเพื่อจะได้มีเลือดที่ดีด้วยอยากให้มาบริจาคเลือดจริงๆค่ะ
ก็การบริจาคเลือดนะคะ เลือดของเราในร่างกายทุกๆ120 วันเนี่ยยังไงมันก็ต้องเป็นการที่ขจัดออกไปอยู่แล้ว ก็เลยอยากจะ พูดแล้วก็สนับสนุนให้ทุกคนนะคะมาบริจาคเลือดเพราะว่าเลือดเนี่ยทุกวันนี้มันยังไม่มีการทำเลือดเทียมขึ้นมา ก็ถ้าไม่คนไทยไม่ช่วยกันเองก็จะไม่สามารถช่วยเหลือชีวิตคนได้ค่ะ แล้วด้วยความที่หนูเนี่ยเป็นรุ่นเจนใหม่นะคะ ส่งไม้ต่อมาจาก Korat Young Blood เจน 3ก็เลยอยากที่จะช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับเพื่อนๆในรุ่นวัยเดียวกันนะคะมาบริจาคเลือดกันเยอะๆค่ะ ด้วยส่วนตัวของหนูเองเนี่ยอายุก็ยังไม่ถึงแต่ว่าก็มีความรู้ค่ะ ร่างกายของเราอะเลือดมันไม่ได้ใช้จนหมดหรอกค่ะ เพราะว่าเลือดของเรามันมีมากกว่านั้น เราก็สามารถที่จะเอาเลือดเนี่ยไปส่งต่อให้กับคนอื่นๆหนึ่งการให้อะได้มากกว่าหลายชีวิตเลยนะคะ ก็ตอนนี้ประเทศไทยแล้วก็โรงพยาบาลนะคะยังไม่ต้องไปรวมถึงจังหวัดอื่นเอาแค่ในโคราชเนี่ยตอนนี้ในโคราชก็ขาดแคลนเลือดมากๆแล้ว ในสภาของสภากาชาดเนี่ยก็มีผู้มาบริจาคไม่ค่อยมาก มันก็เลยทำให้ขาดแคลนเลือดค่ะ แล้วก็คนที่เขารอการใช้เลือดจากเราเนี่ยก็ต้องรอต่อไป หรือบางทีอาจจะมีอะไรที่ร้ายแรงมากกว่านั้น ก็ตอนนี้ก็มีแผนว่าจะทำจัดเป็นค่ายต่อไปค่ะ แล้วก็จะมีการอบรม แล้วก็ให้ความรู้ค่ะ เพื่อที่จะได้ให้เขาช่วยกันเป็นแกนนำกระบอกเสียง ขยายกันต่อไปเรื่อยๆให้ทั้งโคราชและประเทศไทยมีการมาลุกขึ้นมาการบริจาคเลือดกันมากขึ้นค่ะ เพราะว่าคนไทยเราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้มาบริจาคเลือดนะคะ การบริจาคเลือดนั้นมีข้อดีมากมายเลยค่ะ ข้อเสียนี่ไม่มีเลย อยากให้มาช่วยกันเยอะๆนะคะ
ปัจจุบันค่ะสถานการณ์การขาดแคลนเลือดในประเทศไทยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าห่วงนะคะ เนื่องจากว่ามีผู้บริจาคโลหิตประจำที่ไม่เพียงพอต่อการที่จะนำเลือดไปให้กับผู้ป่วยในการรักษา ประกอบกับวิวัฒนาการในการรักษาพยาบาลพัฒนาดีมากขึ้นทำให้โรงพยาบาลต่างๆ สามารถทำการผ่าตัดได้เพิ่มมากขึ้น จนทำให้ความต้องการเลือดก็สูงตามไปด้วย โดยโครงการอบรม Korat Young Blood พลังเลือดใหม่ต่อพลังชีวิตถือว่าเป็นการให้ความรู้กับเยาวชน ซึ่งมีความสำคัญในการสร้างผู้บริจาคโลหิตหน้าใหม่ให้เกิดขึ้น เป็นหนึ่งความหวังที่จะทำให้สถานการณ์การขาดแคลนเลือดเป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น สำหรับเยาวชนที่มีความสนใจนะคะ อยากจะติดตามความเคลื่อนไหว หรือร่วมกับโครงการอบรม Korat Young Blood พลังเลือดใหม่ต่อพลังชีวิตในครั้งต่อไป สามารถติดตามได้ที่เพจ Korat Young Blood ค่ะ